เหนื่อยไหมที่ต้องเสียเวลา เสียวันหยุด ขับรถตระเวนหาบ้านทั้งวันกว่าจะเจอบ้านที่ถูกใจ เข้ามาที่นี่สิ เว็บไซต์ขอนแก่นNaYoo แพลตฟอร์มรวมข้อมูลบ้านที่มากที่สุดในขอนแก่น ที่นี่เรามีครบทั้งประกาศขาย เช่า ไม่ว่าจะเป็นบ้านโครงการใหม่หรือบ้านมือสอง รวมไปถึงอสังหาในทุกรูปแบบ แม้กระทั่งหอพักและอพาร์ตเมนต์ ด้วยสมาร์ทเว็บไซต์ที่รองรับทุกฟีเจอร์การใช้งาน ค้นหาเราได้ง่ายๆ ใน Google แค่พิมพ์ขอนแก่นNaYoo ก็สามารถหาที่อยู่อาศัยที่ใช่ ถูกใจได้สะดวกรวดเร็วขึ้น ด้วยการค้นหาตามโซนยอดฮิตของคนขอนแก่น เพียงคลิกเลือกทำเลที่สนใจ เลือกชนิด เลือกประเภท เลือกราคา เพียงเท่านี้คุณก็ไม่ต้องยุ่งยากในการหาบ้านอีกต่อไป นอกจากนี้เรารวบรวมอสังหาจากหลากหลายแบรนด์คุณภาพ นายหน้าชั้นนำหอพักต่างๆ มาให้คุณได้เลือกสรร ครบที่สุดในที่นี้ที่เดียว สามารถเข้ามาอ่านบทความ หรือเปิดประสบการณ์การชมบ้านตัวอย่าง ในรูปแบบวิดีโอรีวิว หรือชมผ่านฟีเจอร์ VR 360 องศา ที่จะเปิดประสบการณ์การชมบ้านเสมือนจริงในแบบที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ทั้งในช่องทาง Facebook YouTube Instagram TikTok และกดติดตามเว็บไซต์ www.nayoo.co ไม่มี M เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารการอัปเดตเรื่องที่อยู่อาศัย ขอนแก่นน่าอยู่ รวมที่อยู่ครบ จบในเว็บเดียว อย่าลืมนะครับ หาที่อยู่อาศัย คิดถึงขอนแก่นน่าอยู่